สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ครับ ช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกุมภ์ครับ ก็มาดูกันครับว่าราศีกุมภ์ดวงเฮงดวงปังของคุณรับตรุษจีน หรือหลังตรุษจีนนี้เป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับทำแบบสั้นๆนะครับ มาดูกันนะครับ ราศีกุมภ์ครับ ดวงเฮงดวงปังของคุณทิศทางของคุณหลังตรุษจีนนี้เป็นอย่างไร Magician ครับ ความสำเร็จครับ Victory ครับ ผลลัพธ์ของการกระทำที่ดีครับ แล้วก็คุณกำลัง manifest เป้าหมายความฝันนะครับ ไอเดียครับหรือคุณกำลังเริ่มต้นนะครับ ความสำเร็จหรือดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงของการสร้างนะครับ ดวงของผู้นำนะครับ ดวงของผลลัพธ์นะครับดีๆที่คุณทำหรืออาจจะเป็นในเรื่องราวของโปรเจกต์ไอเดียนะครับธุรกิจนะครับคอนเทนต์ต่างๆนะครับหรือการสร้างตัวตนต่างๆของคุณในในในปีนี้หลังตรุษจีนเนี่ยมันจะให้คุณนะครับได้พบเจอกับความเจริญรุ่งเรืองนะครับ Fire of uh Fire of Fire นะครับหรือ ห้า ไม้นะครับ Competing Goals ครับ Brother Saw uh Broader some detail conflict with order นะครับไพ่ใบนี้เนี่ยคือบททดสอบนะครับ คุณอาจจะเจอ challenge ครับ การแข่งขันครับ เจอคู่แข่งนะครับ ซึ่งคู่แข่งตรงนั้นมันเป็นได้ทั้งบุคคลอื่น แล้วก็การแข่งขันกับตัวเอง การแข่งขันกับการเอาชนะตัวคุณเองด้วยนะครับ ดวงเฮงดวงปังนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับ Life experience นะครับ A significant life event, a powerful revelation that lead the change, time to spread your wing นะครับ ต้องบอกว่าเหมือนเหมือนชีวิตของคุณติดปีกนะครับ ต้องบอกว่าดวงเฮงดวงปังของคุณนะครับ คุณอาจจะมีดวงในการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งได้นะครับ เออ อะไรแบบนั้น คือมันมีลักษณะพลังงานตรงนั้น การแข่งขันของคุณ คุณจะเป็นผู้ชนะครับ คุณจะเป็นคนที่ได้รับชัยชนะก็ได้นะครับ ในการแข่งขันนะครับ ผมรู้สึกว่าพลังงานตรงนี้นะครับ มันถึงเวลาที่คุณต้องเอ่อเชื่อมั่นในตัวเองในศักยภาพของคุณแล้วนะครับ skill ทักษะอะไรที่คุณมี ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ่อคุณกลัวนะครับที่จะแข่งขันนะครับ หรือคุณกลัวที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเป้าหมายชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ จงอย่ากลัวครับ เพราะว่า life experience เนี่ยมันมามันมันคือเวลาที่คุณต้องเฉิดฉายฉายแสงแล้วนะครับ หรือความมีความปังของคุณก็คือคุณภาพชีวิตของคุณจะดีขึ้นครับ เออ หรืออะไรที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้นะผู้คนอะไรต่างๆที่คิดไม่ดีอะไรกับคุณนะครับ เขาก็จะแพ้ภัยนะครับไปเองนะครับ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับ คุณแค่สั่นสะเทือนตัวเองให้อยู่ในคลื่นความถี่พลังงานบวกแค่นั้นนะครับ หรือนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าความทุกข์นะครับวิญญาณอะไรต่างๆนะครับที่ไม่ดีไม่ดีนะครับ ถ้าคุณปรับตัวเองนะครับ นอกจากการสวดมนต์นะครับ อะไรต่างๆแล้วเนี่ย การคิดบวกนะครับ มันจะทำให้พลังงานของคุณสูงกว่าพลังงานของ วิญญาณลบๆนั้นด้วยนะครับ และเขาก็จะไม่เข้ามายุ่งนะครับสำหรับคุณนั่นเอง แต่ผมรู้สึกว่าชีวิตของคุณอ่ะเหมือนถูก ถูกยกระดับขึ้นก็ได้นะครับ ความเฮงความปังนะครับ ดวงเฮงดวงปังรับตรุษจีนสำหรับชาวราศีกุมภ์ครับ จะมีดวงเฮงอะไรบ้างนะครับ เงินครับ งานครับ ความสำเร็จ victory ครับ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงินนะครับ มีเงินมาจากงานคุณมันคือธรรมดานะครับ เงินมันก็ต้องมาจากการแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง มันจะมีเงินเข้ามามากขึ้น เหมือนคุณกำลังสร้างเงิน คุณกำลังทำให้ตัวเองเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอยู่นะครับ คุณฝึกความคิด คุณฝึกจิตใต้สำนึก คุณฝึกกฎแรงดึงดูดนะครับ สิ่งที่คุณต้องแข่งเลย แข่งกับนั่นแหละครับ แข่งกับอารมณ์ อารมณ์ลบของตัวเอง แข่งกับตัวคุณเอง แข่งกับความมีวินัยในตัวเอง แข่งกับความอดทนในตัวเองนะครับ แข่งกับความพยายามของตัวเอง แข่งกับความเชื่อของตัวเองนะครับ แล้วคุณจะได้เงินนะครับ หรือดึงดูดเงินเข้ามามากขึ้น ผมรู้สึกว่าบางคนอาจจะเป็นการทำงานนะครับที่ ได้รับผลลัพธ์ที่มันสมเหตุสมผลกับหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจความคิดอะไรต่างๆของคุณนะครับ ดวงเฮงดวงปังครับ ชาวราศีกุมรับตรุษจีนนี้ Ace of Wands ครับ Queen of Wands เหมือนเป็นงานนะครับ เนี่ยครับ ผมรู้สึกว่าการแข่งขันนะ นอกจากการแข่งขันกับตัวคุณเองแล้ว มันมีการแข่งขันกับคนอื่นแน่นอนนะครับ แต่คุณจะ เหมือนจะมีโชคมีลาภนะครับ อาจจะเป็นเขาเรียกว่า สะดุดตาหรือต้องตาต้องใจเจ้านายหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะครับ ไอเดียคุณความคิดคุณวิธีนำเสนอต่างๆของคุณนะครับ เออมันเจ๋งนะครับ ก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่ามีโชคนะครับ ที่ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับ คุณก็ได้ครับ ด้วยตัว ตัวคุณเก่งนะครับ คุณ คุณตั้งใจทำงานนะครับ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณมี passion ที่ชัดเจนนะครับ Nine of Swords ครับ บางคนก็เป็นความเครียดนะครับ ที่อาจจะเข้ามาได้นะครับ Chariot ครับ ดวงเฮงดวงปังของคุณนะครับ รู้สึกว่าคุณจะผ่านไปได้ทุกๆสถานการณ์อยู่แล้วนะครับ ด้วย ด้วยตัวคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม ความยากลำบากอะไรก็ตามนะครับ คุณจะผ่านไปได้นะครับ มันมี Five of Swords ขึ้นมาด้วยนะครับ Five of Swords เนี่ยก็อาจจะเป็นการแข่งขันเหมือนกันนะครับ การแข่งขันที่ต้องมีคนแพ้มีคนชนะนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องแข่ง โดยการต่อสู้ฟาดฟัน คำพูดหรืออะไรเลย คุณแข่งที่ไอเดีย คุณแข่งที่ความคิด คุณแข่งที่ความดี คุณแข่งที่ความเจ๋งว่า เฮ้ย ใคร ใครเจ๋งใน ในวิธีคิด mindset นะครับ หรือการใช้ชีวิตมากกว่า ผมรู้สึกว่าดวงเฮงดวงปังของคุณนะครับ สำหรับชาวราศี กุมนะครับ เด่นในเรื่องงาน ปังในเรื่องเงินนะครับ มากกว่านะครับ ในความสัมพันธ์อะไรต่างๆ มันก็จะมี กระทบกระทั่งนิดนึงนะครับ แต่มันก็ผ่านไปได้นะครับ แล้วก็ The Chariot เนี่ยอาจจะพูดถึงการ take action การพาตัวเองนะครับไปสู่ ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ พาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะครับ เหมือน Ace of Wands ครับ มันอาจจะเป็นลักษณะของคุณอาจจะได้รับมอบหมายการงานอะไรต่างๆเยอะมากขึ้น เพื่อพิสูจน์หรือบางคนเป็นการ turn pro ตัวเองนะครับ หรืออาจจะอยู่ในช่วงของการ turn pro เพื่อปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีกุมภ์ครับ ดวงเฮงรับตรุษจีนเนี่ยอาจจะเป็นความเฮงความปังนะครับในเรื่องงานแล้วก็มันสำหรับบางคนที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับชีวิตบางอย่างเกิดขึ้นมาก็ได้ หรืออาจจะเป็นการที่ต้องใช้ความกล้าเพื่อไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการก็ได้ แต่มันยังมีแต่แต่มันก็มาพร้อมกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นความสำเร็จที่ดีขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์ก็เป็นข้อความครับแมสเสจทั้งหมดประมาณนี้เลยขอบคุณครับ